สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Carrie Coy นะครับ เป็น speech therapist นะฮะ pediatric ด้วยนะครับ pediatric ก็คือเป็นเหมือนหมอเด็กนะฮะspeech ก็คือการพูดนะครับ therapist ก็คือเป็นนักบำบัด ผมจะชอบใช้คำว่าเป็น เหมือนนักฝึกพูดให้เด็กนะครับ นักฝึกพูดเด็กอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจเข้าไปติดตาม Carrie Coy ได้นะครับ เขามี วิธีการสอนเด็กให้ฝึกพูดนะฮะที่น่าสนใจมากนะครับ เข้าไปดูใน TikTok ได้นะฮะมีคนติดตามอยู่ 100,000 คนนะครับ ในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวไงผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม อ่ะทีนี้วันนี้เราจะมาดูนะฮะสำหรับคนที่มีลูกนะฮะหรือว่าหลานที่อาจจะมีปัญหาด้านการพูด อาจจะพูดไม่ชัดนะครับ หรืออาจจะพูดช้านะครับ เราคุยกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงย้อนกลับไปดูคลิปก่อนว่าเด็กที่อายุ ช่วง 18 เดือนนะฮะก็คือจะต้องเริ่มพูดนะครับได้แล้วบ้างนะครับ ทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับว่าคลิปเนี่ย วิธีการสอนนะครับวันนี้เนี่ย Carrie Coy ใช้วิธีการสอนฝึกพูดนะครับด้วยการเล่นบทบาทสมมุติหรือว่า role play นะฮะใช้ตุ๊กตาเป็ดนะครับแล้วก็ทำให้เป็ดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพูดได้นะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือใช้ฟองสบู่นะครับก็คือใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่ก็ได้นะผสมน้ำแล้วก็เป่าสบู่ให้มันเป็นฟองออกมานะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะเล่นบทบาทสมมุติของเขาไปนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เขาเล่นเนี่ยเขาก็จะสอนเด็กพูดไปด้วยว่าอย่ากินลูกโป่ง don't eat the bubbles อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราลองชมคลิปกันก่อนนะครับ
Don't eat bubbles.
Don't eat bubbles นะฮะอย่ากินลูกโป่งก็คือ เหมือนกับว่าเขาคุยกับเด็กแล้วก็คุยกับเจ้าเป็ดด้วยแล้วเจ้าเป็ดเนี่ยเดี๋ยวพอเป่าลูกโป่งไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมากินลูกโป่งนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะฮะ
Tell the duck, don't eat bubbles. No, no, no.
I don't know.
No. Duck!
ไอเดียเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ดีมากเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือเด็กชอบเล่นน้ำนะ เราสามารถเอา สบู่หรือเอาอุปกรณ์ที่มันเป่าออกมาเป็นฟองเนี่ยนะไปเล่นกับ น้องๆนะในระหว่างที่ไป พาไปว่ายน้ำหรือว่า เล่นอยู่ใน bathtub นะครับ อยู่ในอ่างอาบน้ำอยู่ใน กระป๋องอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือเล่นได้ตลอดเด็กชอบมากนะครับ แล้วเราก็สามารถสอนเขาพูดในระหว่างที่เขาเล่นไปด้วยได้นะครับ ด้วยการ ใช้อุปกรณ์แบบนี้นะฮะ เล่นบทบาทสมมุติไปนะครับ บอกว่าเป็นเป็ด แล้วก็ เราก็บอกว่าโอ้เนี่ยเดี๋ยวเป็ดน่ะมันจะกิน ลูกมันจะมากินฟองสบู่เรานะเราจะต้องบอกว่าอย่ากินฟองสบู่ อย่ากินอย่า no no ไม่ เนี่ยนะฮะเขาก็จะได้เรียนรู้คำว่าอ๋อไม่เนี่ยก็คืออย่าใช่ไหมเขาจะเข้าใจว่าอ๋อคำว่าอย่าคำว่าไม่คำว่าหยุด เดี๋ยวก่อน หยุดนะอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็จะเป็น วิธีการสอนที่ง่ายและดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากฟังรายละเอียดต่อผมจะอธิบายต่อนิดนึงนะครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับคือ identifying pictures ในเด็ก 18 เดือนนะครับอย่างแรกเลยอย่างที่1นะครับก็คือเด็กจะต้องสามารถ อธิบายรูปได้นะครับอธิบายรูปว่ารูปเนี่ยมันคืออะไรสมมติว่าเอารูปเป็ดให้เด็กดูเนี่ยเด็กบอกว่าโอ๊เป็ด เป็ดอย่างเงี้ยนะก็คือบอกได้ว่ารูปเนี้ยคืออะไรนะครับ2นะครับควรจะต้องทำอะไรอีกนะอายุ 18 เดือนนะครับ จะต้องบอกได้ว่า basic body parts and clothing เสื้อกางเกงอันนี้คือ clothing basic body parts ก็คือจมูกตาหูปากอย่างเงี้ยนะครับแขนขานะครับถัดมาครับคำที่ควรจะรู้นะครับก็คือประมาณ200คำ แต่ว่าเยอะไปใช่ไหมจริงๆแหละไม่ต้อง200คำก็ได้นะแค่20ก็ได้นะครับ20ถึง200คำอยู่ที่ว่าน้องใช้ได้แค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่านมนะครับเธอ you me นะครับฉัน body เมื่อกี้พูดไปแล้วนะตาหูจมูกปากนะครับป๊าป๊ามาม่านะเนี่ยเป็นต้นนะครับ cats dogs หมาแมวต้นไม้ลมฝน แดดอย่างเงี้ยนะครับร้อนนะก็คือเป็นคำแบบง่ายๆสั้นๆนะครับแค่คำเดียว พอเขาเริ่มใช้คำเดียวได้แล้วเนี่ยเขาก็จะรู้จักผสมคำ มันก็จะเริ่ม เป็นประโยคนะครับอย่างเช่น นมร้อน อยากได้นม ขอนม ขอนมหน่อยค่ะเห็นไหมฮะ ขอนมอีกอย่างเงี้ยนะฮะ เธอฉัน เรา อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ป๊าป๊ามานี่มาม่ามานี่นะครับ แมวตัวเล็กแมวตัวใหญ่หมาตัวเล็กหมาตัวใหญ่ต้นไม้ต้นเล็กต้นไม้ต้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับต้นไม้สูงต้นไม้ต่ำเห็นไหมฮะก็ คำศัพท์พวกนี้เล็กๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นประโยคที่ยาวขึ้นนะครับลมพัดไหมลมพัดลมแรงไหม ฝนตกไหมแดดออกไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเบสิกที่เด็กที่อายุประมาณ18เดือนเนี่ยก็จะเริ่มพูดคำเหล่านี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าน้องเนี่ยพูดคำศัพท์เหล่านี้ เราก็เริ่มที่จะผสมคำเนี่ยเริ่มที่จะเป็นประโยคได้เมื่อไหร่นะครับก็ให้รู้เลยว่าโอเค น้องเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านภาษานะครับ ที่สมวัยนะครับ สุดท้ายนะครับอายุ 18 ขวบควรจะทำอะไรได้อีกก็คือ follow cue หรือว่า instruction follow คือทำตามนะ อย่างเช่นถ้าบอกว่าเอามือจับจมูกเนี่ย น้องจับได้ไหมน้องรู้ไหมว่าจมูกคืออะไร เอา มือจับหูอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า มีผู้ใหญ่มาที่บ้านบอกสวัสดีสิคะสวัสดีสวัสดีคุณลุงสวัสดีคุณอาสวัสดีคุณปู่สวัสดีคุณย่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยนะครับก็คือให้ขอบคุณ ก็คือถ้าทำได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็เป็นพัฒนาการที่สมวัยนะครับ สำหรับเด็กที่ 18 เดือนนะครับก็คือควรจะต้อง ให้พยายามเนี่ยให้น้องเนี่ยเริ่มทำนะครับแล้วก็สังเกตว่าโอเคน้องทำได้ไหมนะครับแล้วก็เวลาเราสอนนะครับอาจจะใช้เทคนิคเดียวกับ carry ก็ได้นะครับว่าโอเคลองเล่นบทบาทสมมุติดิแล้วก็ลองคุยนะครับ กับ เจ้าตัวที่เราเล่นบทบาทสมมุติดูซิว่าเราจะพูดว่าอะไรเราก็จะสอนเขาบอกว่าพูดแบบนี้สิอย่างเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไปแค่นี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ